สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังคงเป็นวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม 2566 อยู่นะคะ หลังจากที่ตอนบ่ายเราไปเดินตลาดนัดจตุจักรแล้ว เย็นนี้นิดก็จะพาเพื่อนๆ มาเดินที่ถนนคนเดินแถวย่านเยาวราชค่ะ ขอเชิญรับชมบรรยากาศเลยค่ะ
จาก 12 บาทเหลือ 10 บาท เจเต้าหู้เห็ดหอมนะคะ อันนี้ตกครับละ 10 บาทนะคะ จาก 12 บาท หมดแล้วหมดเลยจ้า
เอาลังมา
เอ็กกี่บาทอะ
เดี๋ยวต้องบอกเขา
ปาท่องโก๋ร้านนี้นะคะ ต่อแถวนานมากๆเลยค่ะ หลังจากที่พวกเราได้แล้วนะคะ พวกเราก็นั่งตุ๊กๆกลับโรงแรมค่ะ กลับมาถึงโรงแรมแล้วค่ะ เราก็นำอาหารทั้งหมดที่ซื้อมานะคะ มาทานที่โรงแรมค่ะ หลังจากที่ทานมื้อเย็นเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็ได้ไปนั่งชมวิวที่บาร์ของโรงแรมค่ะ พวกเราก็นั่งที่บาร์แห่งนี้ประมาณ 5 ทุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็กลับมาห้องพักค่ะ และก็รุ่งเช้านะคะ พวกเราก็มาทานอาหารเช้าที่โรงแรมจัดให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะนิดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ นิดจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว Dream World ค่ะ เราพบกับความสนุกสนานย้อนวัยเด็กกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้เกียรติเข้ามารับชม สวัสดีค่ะ
Broccoli.